ครับต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่อง superposition ของคลื่น superposition หมายถึงการซ้อนทับ ผมก็ไม่รู้มันแปลมาอย่างนี้ได้ยังไงนะแต่ว่า ก็ตามนั้นแหละ สมบัติที่ทำให้คลื่นต่างจากอนุภาคคือสมบัติการซ้อนทับนี่เอง สมมติว่ามีอนุภาค A กับ B เนี่ยเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ ตอนที่มันมาเจอกันเนี่ยมันก็คงชนกันเลยแล้วก็กระเด็น อันนี้คืออนุภาค แต่ว่าถ้าเป็นคลื่นเนี่ย สมมติมีคลื่น A นะครับอันนี้คลื่น A A อันนี้คลื่น B วิ่งมารวมวิ่งมาเจอกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่มันเจอกันเนี่ย มันจะรวมกันเป็นคลื่น A บวก B แล้วก็พอมันแยกจากกันมันก็จะเป็น A กับ B เหมือนเดิม มันคือสิ่งที่ต่างกันครับเห็นไหมพอมันรวมกันได้อนุภาคมันรวมไม่ได้แล้วพอมันชนกันมันก็กระเด็นด้วยแต่อันเนี้ยพอมาแยกจากกันมันก็เป็น A กับ B ที่เหมือนไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยอันนี้คือสมบัติการซ้อนทับของคลื่นซึ่งอนุภาคไม่มี นี่คือนิยามของสมบัติการซ้อนทับครับว่าคลื่นสามารถรวมกันได้ โอเค ก็พูดถึง superposition of wave ก็คือการซ้อนทับของคลื่น คำกล่าวง่ายๆคือว่าสมมุติมีคลื่นทั้งหมด I n ตัวเนี่ยฟังก์ชันเวลาคลื่นมันมารวมกันเราสามารถจับคลื่นมาบวกกันแบบเชิงเส้นได้เลย ก็คือคลื่นมันเป็นคลื่นรวมเป็นผลรวมของคลื่นย่อย ก็เขียนเป็นสมการก็ประมาณนี้ อันนี้คือหลักการซ้อนทับก็จะมีแค่นี้ เมื่อเราพิจารณาคลื่นไซน์แล้ว มันอาจจะเป็นการบวกแบบง่ายสุด เราเขียนได้ดังนี้ คือเราอาจจะบอกว่ามันเป็นคลื่นไซน์ที่อะไรสักอย่างไม่เข้ากันเลย เช่นโอเมก้า t ลบ k 1x บวกเดลต้า1แล้วก็เป็น a 2ไซน์โอเมก้า 2t ลบ k 2x บวกกับเดลต้า2แล้วก็บวกกับ a 3ไซน์ โอเมก้า 3t ลบ k 3x บวกเดลต้า3ไปเรื่อยๆ อันนี้คือคลื่นไซน์ที่มารวมกันครับก็ x กับ t มันก็ต้องเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่มารวมกันมันก็ต้องอยู่ที่เดียวกัน อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันยากมากเพราะมันไม่มีอะไรเข้ากันเลยไอ้การบวกไอ้ก้อนแบบนี้เข้าด้วยกันเนี่ย มันทุเรศนะ เราจะมาสมมติเงื่อนไขต่างๆขึ้นมาเอาล่ะสมมติว่ามันไม่เข้ากันเลยแล้วกัน เราพิจารณากรณีง่ายสุดคือคลื่น2ตัวรวมกัน a 1 sin โอเมก้า1 t ลบ k 1 x บวกเดลต้า1แล้วก็บวกกับ a 2 sin โอเมก้า 2t ลบ k 2x บวกกับเดลต้า2เพื่อนๆจะบวกมาด้วยอะไร ก็เราจะบวกมาด้วยสิ่งที่เรียกว่า phasor diagram phasor diagram phasor diagram มีหลักการดังนี้ครับ คือ อันนี้เพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าสมมุติเวกเตอร์ A กับ B บวกกันได้ C เราจะได้ว่าองค์ประกอบในแกน y ของเวกเตอร์ A บวกองค์ประกอบในแกน y ของเวกเตอร์ B จะต้องเท่ากับองค์ประกอบในแกน y ของเวกเตอร์ C ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ผลนี้เนี่ย มาทำ phasor diagram อย่างนี้ สมมติว่าผมมี อันนี้คือระนาบ x y อันนี้เป็นเวกเตอร์ a 1 a 1อันนี้เป็นเวกเตอร์ a 2ใช่ไหม เวกเตอร์ a 1ผมสมมติว่ามันเราสมมุติว่าตัวนี้เนี่ย มันเท่ากับเซตา1แล้วกัน สมมติว่าตัวนี้เป็นเซตา2คือให้เขาวงเล็บเลยเป็นเซตา1อันนี้เซตา2สมมุติว่า a 1ทำมุมเซตา1กับแกน x สมมติว่า a 2ทำมุมเซตา2กับแกน x เราจะเห็นว่า a sin เซตา1คือองค์ประกอบในแกน y ของ a 1และ a sin เซตา2คือองค์ประกอบในแกน y ของ a 2ใช่ไหมครับ ก็จากอันนี้เนี่ยเราก็สามารถอ้างได้ว่าถ้าเราเอาสองนี้มาบวกกันเนี่ยมันจะต้องเท่ากับเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากการบวก a 1กับ a 2เข้าด้วยกับเวกเตอร์แล้วแตกเข้าแกน y จากสมการนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย a 1 sin บวก a 2 sin มันจะต้องเท่ากับเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากการบวก ab แล้วแตกเข้าแกน y โอเค อันนี้คือหลักการของ phasor เผื่อบางคนไม่รู้ว่ามายังไง เรียนมันตอนม.ปลายแล้วงง ก็เราก็จะได้รู้กัน ก็เราก็บวกเวกเตอร์ตรงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็น เวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ เอ้ย โทษอันนี้มันลบไม่ใช่ครับ เราบวกเวกเตอร์มันเข้าด้วยกันนะครับวิธีบวกก็รู้ๆอยู่แล้วนะแต่ว่าทำให้ดูอีกรอบเลย เรา a 2ออกแล้วทำแบบนี้ อันนี้ a 2 a 2เนี่ยจากรูปเมื่อกี้มันทำมุมเซตา2ลบเซตา1กับ a 1แล้วก็อันนี้ก็เป็น ไม่สิอันนี้ไม่ใช่ a 2เนี่ยทำมุมเซตา2ลบเซตา1อันนี้ แล้วเราก็ โอ้ โทษมึน อันนี้เนี่ย a 2ตรงเนี้ยอันนี้ครับเซตา2ลบเซตา1แล้วก็อันนี้คือเวกเตอร์ที่เกิดจากการบวก a 1กับ a 2คือเวกเตอร์ c ก็เพื่อนๆก็คำนวณเวกเตอร์ c ได้อย่างง่ายดายครับ c ก็จะเท่ากับ จากรูปนะครับ c จะเท่ากับ a Square root a กำลังสองบวกกับ a 1กำลังสองบวก a 2กำลังสอง บวกกับ2 a 1 a 2 cos เซตา2ลบเซตา1ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้คือขนาดของ c เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มุมเฟสของ c มีค่าเท่าไหร่ ก็ เราจะได้ว่าสมมติอันนี้เป็น มุมเดลต้าเอ็มเอลเดลต้า จากรูปเนี่ยครับเราจะได้ว่า เดลต้า เท่ากับเซตา1ก็คือตรงนี้บวกด้วยมุมตรงนี้มุมตรงนี้ก็ไปหามาจากเวกเตอร์ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็น a 2 sin เซตา2ลบเซตา1เพราะฉะนั้นเนี่ย เวกเตอร์นี้คือเซตา1บวก arc tan ของด้านนี้หารด้วยด้านนี้ก็คือ a 2 sin เซตา2ลบเซตา1ส่วนด้วย a 1บวกด้วย a 2 cos เซตา2ลบเซตา1ชึบ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็สรุปได้ว่า ไอ้มุมเดลต้าตรงนี้มันก็คือ c คำตอบนี้มันจะเท่ากับ c sin เดลต้าใช่ไหมครับก็คือองค์ประกอบในแกน y ของเวกเตอร์ c ก็แล้วก็เอา c กับเดลต้ามาแทนแล้วก็จะได้ว่า a 1 sin บวก a 2 sin ก็จะได้เท่านี้ ก็เป็นอันจบการใช้แผนภาพเฟเซอร์